ถ้าคุณเล่น Facebook เนี่ยคุณอาจจะเห็นช่วงนี้ Acer เขายิง ad อยู่เยอะเหมือนกันกับโน้ตบุ๊กตัวใหม่นะครับ Swift Edge ผมเล่น Face ผมก็เห็นอะแล้วก็เฮ้ยมันเป็น Swift ตระกูลใหม่ที่เราไม่เคยเห็นแล้วโหดีไซน์มันสวยมากเลยเนี่ยอยากได้เหมือนกัน และหลังจากนั้นไม่กี่วันนะครับ Acer ก็ส่งไอ้เครื่องนี้มาให้ผมใช้นะครับนี่ผมอยู่กับมันมาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับกับตัวนี้นะฮะก็บอกเลยนะครับผมก็ชอบแหละสวยจริงแล้วก็ใช้งานดีด้วยนะครับมันคือโน้ตบุ๊ก Thin and Light ในอุดมคติผมเลย แต่ว่าข้อดีต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวว่าให้ดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ปกติแล้วโน้ตบุ๊ก Thin and Light เนี่ยมันก็น้ำหนักไม่ได้มากอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเบาพิเศษนะครับ 1.1 กิโลนิดๆเท่านั้นนะครับ และ 1.1 กิโลนี้ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก 14 นิ้วหรือ 13 นิ้ว แต่มันคือโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น 1.8 กิโลเกือบ2 กิโลใช่ไหมถึงแม้เป็น Thin and Light ก็ตามนะครับ ดีๆอาจจะมี 1.7 เข้ามาบ้าง แต่ตัวนี้ 1.1 กว่าๆนะครับ มันเบากว่าโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วอีกนะครับ และเพราะอะไรถึงได้เบานะครับ เพราะวัสดุโดยรวมของเขาเนี่ยมันเป็น Magnesium นะครับ แมกนีเซียมอลลอยมันก็จะมีน้ำหนักที่น้อยกว่าพวกอลูมิเนียมนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นโลหะเหมือนกันแหละครับ บางคนก็อาจจะดูแล้วแยกไม่ออกนะว่ามันแบบมันต่างกันยังไง เพราะว่าจริงๆ texture โลหะมันคือโลหะ แต่ว่าโครงสร้างภายในเนี่ยของแมกนีเซียมมันจะมีน้ำหนักที่เบากว่ามากนะครับทำให้คุณได้ทั้ง2อย่างเลย จอใหญ่ 16 ด้วย และก็น้ำหนักที่เบาด้วยโน้ตบุ๊กปกติเนี่ยคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้มันให้มา 2 อย่าง แต่ก็แน่นอนนะครับเรื่องงบประมาณที่มันสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจริงๆถ้าคุณเห็น ad เฟซบุ๊กคุณน่าจะเห็นอยู่แล้วแหละว่าราคาไม่ใช่ตัวราคาประหยัดนะครับรุ่นนี้มันก็เริ่มต้นที่ประมาณ 45,000 ถึง 50,000 บาทนะครับแล้วแต่โปรเซสเซอร์ตัวไหนมันจะมี Ryzen 5 Ryzen 7 นะครับตามคุณเลยว่าคุณอยากจะได้แบบไหนนะครับแล้วก็ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยผมเห็นว่าเขามีแถมลำโพง Marshall ด้วยนะเกือบ 7,000 บาทนะครับซึ่งลำโพง Marshall ที่เขาแถมเนี่ยมันเป็นของแท้นะครับไม่ใช่เวอร์ชั่นที่บอกว่า the Bluetooth device ready to pair อะไรนั้นไม่ใช่นะครับเขาต้องแถมของแท้มานะครับแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังมีโปรอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าได้มาด้วยก็คุ้มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเข้ารายละเอียดตัวเครื่องกันเลยฮะอย่างแรกนะครับเรื่องสี texture เนี่ยมันก็เป็น texture โลหะนะครับที่รอยนิ้วมือขึ้นง่ายเหมือนกันแต่ก็ทำความสะอาดไม่ยากเพราะมันเป็น texture ที่ผิวค่อนข้างจะเรียบเวลาขูดแล้วไม่ได้มีเสียงอะไรรอยขีดข่วนก็ไม่น่าจะเป็นง่ายเท่าไหร่นะครับ texture แบบนี้นะครับรอยก็อาจจะมีแต่ว่าเช็ดออกผมคิดว่านะสีตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Olivine Black นะครับก็ Olivine นี่อาจจะเป็น Olive มั้งก็คือมะกอกแบบเขียวๆมะกอกค่อนไปทางดำอะไรอย่างนี้นะครับก็ดูดีนะคุณลองดูเฮ้ยเข้ากับผมหมดเลยทั้งสายนาฬิกาทั้งเสื้อแล้วก็ตัวนี้นี่ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่ามันเป็นสีที่ผมชอบอะผมค่อนข้างจะชอบสีเขียวเข้มๆอยู่แล้วก็จะถูกใจสีนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นสี Flax White ก็คือสีขาวนะผมยังไม่เห็นนะแต่ส่วนตัวผมก็ชอบอันนี้นั่นแหละแล้วเรื่องการเปิดฝาพับด้วยมือเดียวเหรอครับปกติแล้วโน้ตบุ๊กราคาแพงส่วนใหญ่มันทำได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นน้ำหนักเบามากเนี่ยมันจะมีข้อแม้อยู่อาจจะทำไม่ได้เพราะว่าเขาจูนน้ำหนักให้มันเบาสุดไปแล้วก็ไม่รู้จะ balance น้ำหนักยังไงตัวนี้ยังดีอยู่นะครับดูนะนิ้วเดียวนะ คือติดเลยนะครับ เปิดได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ปกติผมไม่ได้คาดหวังนะกับโน้ตบุ๊กที่มันเบาขนาดนี้ว่าจะเปิดมือเดียวได้นะครับ บางคนไม่ซีเรียสแต่บางคนซีเรียสนะครับ ผมก็ซีเรียสเช่นกันโดยเฉพาะกับโน้ตบุ๊กพรีเมียมนะ ถ้าจะให้เปิดตัวเครื่องยกมันก็ดูเก๊ๆกังๆอยู่นะครับ แต่จะมีข้อติอยู่นะ เจอมาแล้วนะครับ มันพับได้แค่นี้ครับ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าขัดหูขัดตามากนะครับ ใจจริงผมอยากให้มันพับได้สุด 180 องศา เพราะว่าด้วยน้ำหนักที่เบาขนาดนี้เนี่ย มันเป็นไปแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะไปทำงานบนโซฟาเนี่ย มันไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าคุณชันเข่าเล่นอย่างเงี้ย มันจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้ามันเป็น 180 องศา มันจะมองเห็น แต่ว่าอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับที่พับได้แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของ ความแข็งแรงบานพับเนี่ยมันจะเป็นยังไง ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยมันดูออกมาค่อนข้างจะเบาจนแบบรู้สึกน่ากลัวเลยอะไรฮะ แล้วก็เรื่องงานประกอบเนี่ยครับมันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเบา มันก็จะมีบางส่วนที่รู้สึกไม่แข็งแรงนะครับ นี่คุณดูจอนะ เดี๋ยวผมมาให้คุณดูง่ายๆเลยประมาณนี้ เนี่ย นี่คือโน้ตบุ๊กราคาเกือบ 50,000นะครับ มันบิดได้ขนาดนี้มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าน่าตกใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถ้ามองในแง่ดีบิดง่ายมันก็ไม่หักมั้ง อันนี้ก็หาข้อแก้ตัวให้แล้วนะ แต่ว่าในเรื่องความรู้สึกเนี่ยมันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เวลาจอมันโยกได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่า Acer ตัวอื่น Swift ตัวอื่นมันไม่ได้โยกได้ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความตัวนี้เบาก็อาจจะต้องแลกกันไปมั้ง หันไปด้านหน้ากันบ้างครับ ด้านหน้าตัวนี้ครับ จออย่างที่บอกไปนะครับ 16 นิ้ว เดี๋ยวขอปิดไอคอนก่อน มันดูอุจจาตานิดนึงนะครับ ไอ้ 16 นิ้วเนี่ยฮะ มันก็เป็นจอสเกล 16:10 ที่ผมชอบอยู่แล้ว เวลาผมซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ย ถ้าจะหาโน้ตบุ๊กมาทำงานจริงๆแบบเต็มตาเนี่ย ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมีอยู่ 2 ขนาดกับโน้ตบุ๊กไซส์นี้นะ จะมี 15.6 ก็คือ 16:9 จะมีคางด้านล่างนิดนึงนะครับ ส่วนนี้จะเป็น 16 นิ้วก็คือ 16:10 ซึ่งจะมีพื้นที่ในด้านสูงที่เยอะกว่า คุณสามารถทำงานตัดต่อวิดีโอก็จะเห็น preview ใหญ่กว่าในใครทำลายเท่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าตัดต่อรูปภาพก็อาจจะเอา element ต่างๆ มาใส่ได้เยอะมากขึ้นกับพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่จอธรรมดานะครับ เป็นจอ OLED นะครับ OLED ตัวนี้ก็คือที่มันแบบดำเป็นดำ contrast จัดมากอะพูดง่ายๆว่ามันจะมีไฟส่องออกมาจากพิกเซลตัวเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าดำก็คือดำจริงๆ ในขณะที่จอ LCD ทั่วไปเนี่ย ถ้าดำมันคือเทานะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาตรฐาน HDR ที่สูงนะครับ มันให้ HDR True Black 500 มากับความสว่างที่ 500 nit นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั้ง Indoor และ Outdoor ยกเว้นว่าจะมีแสงตกกระทบจริงๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จอเงาแบบนี้มันมีข้อดีก็คือภาพเนี่ย มันจะดูคมกว่าจอด้าน แต่ว่าพอเจอแสงเนี่ยมันก็อาจจะดูไปไม่เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ลองดูสะท้อนเอาในกล้องนะก็จะเห็นว่าเนี่ยเวลาเราเจอบางมุมเนี่ยมันจะมีการสะท้อนที่อาจจะมองไม่เห็นได้ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงพวกหลอดไฟอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของความเที่ยงตรงความแม่นยำของสีนะครับ OLED เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ พวก DCI-P3 100 อะไรอย่างเงี้ยงานเกรด Production เนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจอตัวนี้เป็นจอที่ดีที่สุดของ Swift ที่ผมเคยเห็นมาเช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ความละเอียดของจอนะครับ ตัวนี้มันเป็น 4K ด้วยนะครับ มันไม่ใช่ 4K ธรรมดานะ มันไม่ใช่ 2160 นะครับ แต่ว่าเป็น 3840คูณ2400 แทนนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาสเกลมาใหญ่ถึง 150% นะครับนั่นแปลว่าพอใช้งานได้ แต่ถ้าคุณอยากจะสเกล 100%ให้พื้นที่ Screen Real Estate มันเยอะจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้คือหน้าต่าง 250% นะครับ เดี๋ยวสเกลลงเหลือ 100% เหลือแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณตาดีเนี่ยฮะ จอตัวนี้ยังไงมันก็เนี่ย พอคุณมองใกล้ขนาดนี้ใกล้มากๆ มันก็ยังไม่เห็นเม็ดพิกเซลนะครับ ละเอียดจริงๆ แต่ว่าคุณก็ต้องลองไป scaling ตามขนาดของสายตาคุณแล้วกันนะครับ ว่าคุณไหวเท่าไหร่นะครับสำหรับผมผมก็คิดว่าอาจจะอยู่ที่ประมาณ 200%นั่นแหละ เพราะว่า 4K กับจอ 16 นิ้วเนี่ย PPI มันละเอียดมากๆนะครับ ถ้าสเกลเล็กๆ ก็อาจจะได้พื้นที่เยอะจริง แต่ว่าต้องเพ่งเยอะๆนะครับ อันนี้แต่ว่า resolution เยอะมา มันก็ดีไงฮะ เพราะว่าทำให้คุณสามารถเลือกได้เยอะนะครับ ในขณะที่ resolution ไม่ละเอียดเนี่ย มันก็เลือกไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอาเป็นว่าเป็นจอที่คุณภาพสุดณเวลานี้ครับ เพียงแค่ refresh rate เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ 60 Hz แต่ก็คงไม่ต้องซีเรียสมากนะสำหรับ Notebook ที่มันเป็น Notebook ทำงานไม่ใช่ Notebook เล่นเกม ถึงแม้บางคนจะเป็น 90 Hz แล้วก็เถอะบางคนก็คิดว่า 90 เนี่ยเวลา scroll ต่างๆ มันลื่นมากกว่า แต่ถ้าคุณไม่เคยใช้พวกนั้น 60 มันก็ยังตอบโจทย์ได้อยู่แหละแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าบานตรงโลโก้ Acer เนี่ยมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็ใต้นั้นมันจะมีช่องระบายอากาศอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะปล่อยไอร้อนเข้ามาใส่ตรงบริเวณจอนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่า Notebook ตัวนี้ไม่ใช่ Notebook ที่เป็นสเปค gaming นะครับ เป็น CPU แล้วก็การ์ดจอ on CPU อ่ะมันไม่ได้มีตัว gaming การ์ดจอแยกอะไรออกมา ก็เลยไม่ได้ปล่อยความร้อนออกมาสูงนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรไอ้ร่องตรงนี้ฮะผมคิดว่าเป็นลำโพงว่าแต่ลองฟังก็ไม่ได้มีเสียงออกมา คาดว่าน่าจะเป็นช่องดูดอากาศอาจจะดูดเข้าตรงนี้ แล้วก็ระบายออกด้านหลังอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะอันนี้แค่เป็นไปได้เฉยแล้วไม่ได้ฟันธงนะครับแต่ผมคิดอย่างนั้นนะครับTexture ตรงบริเวณนี้ครับมันก็คล้ายๆกับด้านหลังนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้หนึ่งนะว่าถ้าคุณเป็นคนที่มือมีเหงื่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่ามันแบบยังไงอะเวลาโดนแล้วมันจะมีคราบขี้เหงื่อขึ้นง่าย แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับทำความสะอาดบ่อยๆ มันก็เช็ดทีเดียวออกเลยนั่นแหละแต่เพียงแค่อาจจะต้องทำบ่อย ถ้าคุณไม่ทำบ่อย มันก็จะดูสกปรกได้ง่ายเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาฮะตรงปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีคีย์บอร์ดขนาดมาตรฐาน Notebook 14 นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีnumpad นะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านข้างเนี่ยมันเหลือเยอะพอสมควรนะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่าบางทีเวลามีnumpad แล้วเนี่ยโอเคงานเอกสารแบบพวกที่มีตัวเลขเยอะๆมันอาจจะใช้งานได้ง่ายกว่าจริง แต่ว่ามันทำให้ถ้าคุณพิมพ์งานส่วนใหญ่ไม่ใช่ตัวเลขเนี่ยครับ มันจะมือเอียงซ้ายอย่างนี้ไง แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับทำให้ท่านั่ง posture อะไรต่างๆ เวลาคุณพิมพ์เนี่ยมันลงตัวที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็กลับมาที่ความต้องการของคุณอีกนั่นแหละ คุณต้องการ numpad หรือเปล่า ผมชอบแบบนี้ แต่คุณอาจจะไม่ชอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงบริเวณ layout นะครับก็จะเห็นว่ามันปกตินั่นแหละเพียงแค่มีตัวหนอนเปลี่ยนภาษาที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ กดด้วยนิ้วก้อยอาจจะพลาดได้บ้าง โดยเฉพาะเวลาข้างเนี่ยมีพื้นที่เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ลูกศรเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบซ้ายขวาใหญ่แล้วขึ้นลงครึ่งทำให้ถ้าคุณไม่ชินแบบนี้ยังไงก็กดผิดต่อให้คุณชินคุณก็ต้องมีกดผิดบ้างอยู่ดีนะครับ ผมอยากได้เป็นแบบทุกไซส์เท่ากันมากกว่า แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ด้านบน ปุ่ม power ปุ่ม power ตัวนี้มี fingerprint scan ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณเปิดเครื่องมันก็ล็อกอินเข้าเลยนะ ไม่ต้องมาพิมพ์ลายนิ้วมือหรือว่าไอ้ไม่พิมพ์ password อะไรต่างๆใดนะ แล้วก็เวลาใช้งานจะรู้สึกมันมี wobbly หรือว่าความแบบหลวมๆนิดนึงอะลองฟังเสียงดูดิ ซึ่งก็อาจจะเป็น tactile response ในการแบบเวลาคุณกดแล้วมันแบบรู้สึก register จริงๆนะครับ เวลาคุณกดมันจะมีเสียงเนี่ย เป็น feeling ที่ดีเวลาเปิดเครื่องนะอ่ะต่อมาครับว่ากันในเรื่อง LED บ้างนะฮะ LED ตัวนี้มันก็มีมาให้นะครับ ก็มีความสว่างในระดับที่โอเค แต่ว่า ความคมของฟอนต์ที่มันลอดออกมา มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าฟอนต์ไทยบนกับล่างเนี่ยมันดูไม่ได้แบบคมเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ตรงฟอนต์อังกฤษตรงกลางเนี่ยมันโอเคนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองนอกเขาออกแบบด้วยความคิดที่ว่ามีฟอนต์อังกฤษเป็นหลักมั้ง พอเรามาเพิ่มฟอนต์อื่นเข้าไปก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ก็อย่าไปซีเรียส มันใช้งานได้นะครับ เป็นฟอนต์สีขาวนะ แล้วก็ feeling ครับ รู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบ feeling ตัวนี้นะ ปกติคีย์บอร์ดรู้สึกว่ามันกลางๆไอ้ตัวนี้ผมค่อนไปทางไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันมี stroke ที่ตื้นเป็นพิเศษนะครับ แล้วว่าตื้นเนี่ยมันก็ ไม่ค่อย เสถียรเท่ากับทุกปุ่ม รู้สึกเหมือนบางปุ่มเนี่ยมันมีกดลงไปแล้ว มันจะไปโดนอะไรด้านล่างบางปุ่ม รู้สึกว่ามันกดได้ลึกกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ด้วยความโน้ตบุ๊กมันบางมากๆเนี่ยเขาก็เลยอาจจะทำ key travel อะไรต่างๆ ได้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบเลยเวลากดแล้วนี่มัน bottoms out เร็วเกินไปนะครับ บางคนที่เคยใช้ butterfly keyboard ของค่ายผลไม้มาเนี่ยอาจจะคิดว่าเออเคยชินแบบตื้นๆแล้วผมก็เคยใช้มานะแต่แบบเนี้ยมันลึกกว่า butterfly keyboard นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มี tactile response ที่รู้สึกแบบ ฟินแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่พิมพ์ยาวๆ แล้วไม่ค่อยอยากจะทำงานต่อสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยคุณควรจะไปลองเองนะครับ เพราะตัวนี้จุดที่มันแบบด้อยของตัวเครื่องจุดเดียวที่ผมเจอก็คือคีย์บอร์ดที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกเมื่อยปลายนิ้วแล้วก็เมื่อยมือนะครับ ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่ราคาขนาดนี้และน้ำหนักตัวแค่ 1.1 กิโลเนี่ยคุณคงอยากจะพกโน้ตบุ๊กแค่ตัวเดียวใช่ไหมคงไม่อยากจะพกคีย์บอร์ดแยกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก่อนตัดสินใจซื้อตัวนี้ผมว่าคุณควรจะไปลองคีย์บอร์ดก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่สั่งซื้อออนไลน์มาแล้วรู้สึกผิดหวังที่หลังอันนี้คงจะโทษใครไม่ได้นะครับลงมาที่ touchpad นะครับ touchpad ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ ลื่น texture เป็นกระจกเลย ไม่ว่าจะมือเปียกหรือว่ามือแห้งยังไง มันก็ลื่นไหลเป็นธรรมชาติมากนะครับ ไม่มีข้อติอะไรนะครับ การกดก็สามารถกดได้สูงถึงตรงบริเวณนี้นะครับ ใช้นิ้วเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาชี้ลากโป้งกดแต่อย่างใด ก็ตาม trackpad สมัยใหม่ เป็น Windows Position Gesture ใช้งานได้ครบนะครับ บริเวณด้านล่างก็จะเห็นว่ารู้สึกว่ามันมีสติกเกอร์เยอะไปนิดนึงนะสำหรับโน้ตบุ๊กที่มันดูเรียบหรูแบบนี้นะครับ ด้วยกลุ่มราคาแบบนี้ด้วยดีไซน์เครื่องเนี่ยที่มันเป็นภาพลักษณ์สวยงาม ผมไม่ค่อยอยากจะได้สติกเกอร์อะไรเยอะแยะเนี่ยสติกเกอร์ AMD พอเข้าใจเป็น processor การ์ดจอ แต่ก็ไม่ต้องบอกมี 3 hour service อันนี้บอกทำไมนะครับ แล้วก็มี Eye Safe Technology Low Blue Light มีโฆษณา OLED HDR 500 Magnesium HDMI 2.1 จริงๆ ไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ เพราะว่าคนที่เขาซื้อโน้ตบุ๊กราคา segment นี้ ควรจะหวังว่าได้ฟีเจอร์ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมาโฆษณาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้แล้วแต่คนนะ เพราะว่าเวลาบางทีเขาวางโชว์ในร้านเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าเห็นก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบมาถึงคุณก็จัดการลอกไปแบบโดยเร็วนะ ถ้าคุณไม่ชอบจริงๆเนี่ย แล้วคุณปล่อยไว้สักแบบหลาย ๆ เดือนแล้วดันมาลอกเนี่ยมันอาจจะเกิดด่างๆได้ ส่วน I/O นะครับ ด้านซ้ายนะฮะ อันนี้ก็จะมีช่อง USB Type C 2 ช่องนะครับ ซึ่งก็สามารถชาร์จได้แล้วก็สามารถ output display ออกไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ Thunderbolt นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง AMD นะครับ ปกติ Thunderbolt นี่มันจะมากับพวก Intel นะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงสามารถใช้งานพวก docking อะไรก็ได้นะครับ เพียงแค่ speed การโอนถ่ายอะไรต่างๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้เหมือน Thunderbolt หรือเปล่า แต่ว่าก็ด้วยความที่เป็น USB Gen ใหม่ มันก็น่าจะได้นะพวก USB 4 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มี USB Super Speed พร้อมช่องชาร์จนะครับ นี่เป็น Type A นะ ขอชื่นชมด้วยความที่เครื่องบางขนาดนี้ยังยัด Type A ให้มาไม่ต้องไปแปลง docking เหมือนบางค่ายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วที่ทำอย่างนั้นนะ แล้วก็จะเห็นว่ามี HDMI ซึ่งเป็น HDMI 2.1 นะครับ output จอ 8K อะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนฝั่งขวาครับก็มี Kensington Lock ไฟฐานะนะฮะ2อันแบตกับ power แล้วก็ USB A Super Speed 1 ช่อง แล้วก็จะเห็นว่ามันมีช่อง 3.5 combo หูฟังไมโครโฟนครับ แค่นั้นเลยจริงๆนะ ไม่ได้มีช่อง SD กง SD card อะไรนะครับ ด้วยความที่ตัวเครื่องมันบาง ภายในก็อาจจะอัดแน่นอะไรเข้าไปมากไม่ได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของลำโพงนะครับลำโพงเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วที่ตรงนี้ว่างๆ พี่ไม่ใส่มาให้ละฮะ หรือว่าตรงนี้ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ย คุณภาพเสียงเนี่ย เอาจริงนะ ต่อให้คุณไม่ต้องมี common sense อะไรเนี่ยลำโพงอยู่ข้างบนคุณนั่งอยู่ตรงนี้คุณก็น่าจะเข้าใจไหมว่าเสียงมันเข้าหูนะครับ แต่พออย่างเงี้ยเสียงมันลงโต๊ะทำให้โดนอุดอู้นะครับ ทุกตัวที่ผมรีวิวนะโน้ตบุ๊กตัวไหนก็ตามที่ลำโพงอยู่บนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าคุณภาพเสียงดีกว่าทุกตัวที่ลำโพงอยู่ล่างหมดเลยนะครับ ตัวนี้ด้วยราคา 40,000 กว่า 50,000 เนี่ย ยังไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้ให้ความรู้สึกของโน้ตบุ๊กพรีเมียมนะครับ เพราะคุณภาพเสียงที่คุณได้ มันยังคงเป็นเสียงที่คุณแบบโน้ตบุ๊กทั่วๆไปอยู่ คุณคิดโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเสียงเป็นยังไง ไอตัวนี้มันก็เป็นอย่างนั้น ถึงแม้ว่าจะมี Equalizer DTS ที่ช่วยมากแล้วนะ ถ้าไม่เปิด DTS Equalizer เนี่ยเสียงฟังไม่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างแย่เลยนะครับ แต่พอเปิดแล้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีพอที่ทำให้คุณสามารถฟังเพลงได้อยู่ดี ฟังได้แต่ไม่เพราะเลยอ่ะพูดง่ายๆก็ว่าอย่างนั้นนะครับ อื่นๆมีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนสเปคกันเลย ตัว CPU นะครับ อันนี้เป็น Ryzen 5 6600U นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีรุ่นที่เป็น Ryzen 7 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ความต้องการของคุณ ถ้าคุณเน้นใช้งานทั่วไป Ryzen 5 มันก็พอเหมาะแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะตัดต่อเล็กน้อยๆเนี่ยตัวนี้ผมก็ว่าไหวเช่นกันนะครับ6 core 12 thread นะครับ มันจะเป็นซีรีส์ 6,000 แล้วนะก็จะเป็น 6 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้เป็น Zen 3 Plus เป็นอัปเกรดขึ้นมาจาก 5,000 ซีรีส์อีก 1 ระดับเลยนะครับตัว Memory ที่ให้มาก็จะเป็น 16 GB DDR5 แบบ Low Power นะครับ ส่วนของการอัปเกรด RAM ตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็น RAM on board มา เครื่องบางขนาดนี้ก็ไม่ได้หวังใช้อัปเกรดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้น็อตเป็นหัวแบบเป็นรูปดาวอ่ะ ก็ไม่ได้ออกแบบให้คุณจะแกะอะไรเองนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ส่งเข้าศูนย์มาเขาบอกว่าเขามี 3 hour service มานะ ไม่แปะก็ไม่รู้นะครับ ส่วนชิปกราฟิกนะครับ บางแค่นี้คงไม่ได้มีการ์ดจอแยกนะครับ มันเป็น on CPU 680M นะครับ ก็ แชร์แรมไปนิดหน่อยนะครับ หมายความว่าสามารถเล่นเกมได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เกมที่คุณจะปรับสุดอะไรนะครับ อาจจะปรับเล่นได้แบบ Full HD Low Medium อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเป็นจอ 4K เนี่ย คุณไม่ต้องคิดนะครับ ว่าจะเล่นเกมบน Native Resolution ด้วยการ์ดจอ on CPU หรือว่า on board แบบนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเน้นทำงานด้วยจอใหญ่ก็พอละ ส่วน storage นะครับเขาให้มา1 TB นะครับ ซึ่งภายในเนี่ยเป็น M.2 นะครับ NVMe PCI Gen 4 นะครับ รหัสของเขาก็เป็น Micron 2004 นะครับ รหัสตัวนี้เขาก็ไม่ได้มีขายทั่วไป ถ้าคุณเอามันไป search ใน Google เนี่ย คุณก็จะเห็นว่า speed หลักๆของมันแล้วเนี่ย มันจะอยู่ใน range ของ 6,000 เมกะไบต์ต่อวินาที แต่พอผม test ออกมาเนี่ย ไอ้รุ่น1เทของเขาเนี่ยครับ มันได้ 3,500 กับเกือบเกือบ 3,000 ในส่วนค่า write นี่ผมไม่รู้เพราะอะไรผม test 4 รอบ 5 รอบก็ได้ออกมาเท่านี้นะครับ มันวิ่งไม่เต็มประสิทธิภาพของตัว SSD เขาไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้บ้า benchmark เนี่ยคุณคงดูไม่ออกนะครับว่าไอตัวเลขแบบนี้มันจะสามารถโอนถ่ายได้ประมาณไหน เพราะว่าตราบใดที่ค่า random มันเยอะแบบนี้ฮะ มันก็สามารถใช้งานได้แบบลื่นไหลไม่แตกต่างกันแล้ว ไม่ว่าไอ้ค่า sequential มันจะแตกต่างกันประมาณไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต่างกันหลักๆ ก็คือเวลาคุณโอนถ่าย footage อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า ถ้ามันวิ่งเต็มสเปคเนี่ยมันจะเหมาะสมกับราคาเครื่องนี้เลย แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรตัวนี้ถึงไม่เต็มสเปค ใครที่ซื้อไปแล้วช่วยบอกหน่อยนะว่า SSD คุณเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับเครื่องเนี้ยส่วนชิป Wi-Fi นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi 6E แล้วนะครับ เป็นรองรับคลื่น6 GHz ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ชิปเนี่ยไม่ใช่ของ Intel นะ ปกติ Notebook ที่เป็น 6E เนี่ยมันจะเป็น AX210 ใช่ไหมของทาง Intel ตัวนี้มันเป็น MediaTek RZ 616 นะครับ เรื่องความเสถียรกับการจับคู่เราเตอร์แต่ละตัวเป็นยังไง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมใช้แต่ Intel ตัวนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับมันนานเท่าไหร่ก็เลยตอบไม่ได้ฮะสรุปเลยนะครับ จากที่ใช้งานมาตัวนี้รู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้ดีทั้งหมดนะครับ อาจจะเจอปัญหาเล็กน้อยๆอย่างเช่นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า power profile เขาจูนมาดีหรือเปล่า แต่ว่า take เนี้ยตลอดเทปเนี่ยผมถ่าย take เดียวยาวมานะครับ เวลาเท่าไหร่คุณก็ลองดูเอาเลยนะ ในคลิปเนี้ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 25%แล้วนะครับ ซึ่งตัวอื่นมันไม่ได้ลดหนักขนาดนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ในอนาคตอาจจะมีซอฟต์แวร์อัปเดตออกมาเพื่อจูน power profile อะไรต่างๆ ให้มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ณเวลานี้ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะพกไปข้างนอกทั้งวันยังไงก็ยังคงต้องพกในส่วนอะแดปเตอร์ไปอยู่ แต่ว่าอะแดปเตอร์ PD ก็คงไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก power bank มันก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ อื่นๆข้อเสียก็มีอีกในเรื่องของตัวคีย์บอร์ด ซึ่งบางคนอาจจะชอบก็ได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับ ตัวนี้คีย์บอร์ด feeling ไม่แตกต่างกับตัวอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับ คุณก็แนะนำว่าควรจะไปลองใช้งานจริงก่อนนะครับ เพราะว่าซื้อออนไลน์มาแล้วคุณอาจจะเสียใจได้ เพราะมันแตกต่างจริงๆอ่ะบางคนแบบอาจจะ love it or hate it เลยก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องที่ข้อเสียก็คือในเรื่องของนี่นะครับ คุณภาพเสียงเนี่ย body มันไม่ได้ใหญ่ก็อาจจะพอเข้าใจได้ แต่ถ้าคุณหวังว่าราคา 40,000 50,000 แล้วคุณจะต้องได้เสียงพรีเมียมจาก Notebook เนี่ยตัวนี้มันก็ยังไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณมองข้ามไอ้3ข้อเสียที่ผมว่าไปตรงนี้ได้นะครับ คุณสามารถซื้อได้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีข้อติอะไรอื่นๆแล้ว ดีหมดทุกอย่าง